สวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ วันนี้คุณหมอน้ำผึ้งอยู่กับน้องเบลน้องศรัณยูนะครับอ่าน้องศรัณยูตอนนั้นมาทำเลสิกด้วยเหตุผลอะไรครับ
เบลครับ เอ่อเพราะว่าสอบตำรวจครับนักเรียนในสิบตำรวจแล้วสายตาสั้น ก็มันมันมีปัญหาคือมันจะ test สายตาไม่ผ่านก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่ครับ
ค่ะ เป็นการสอบตามตามฤดูเนาะว่าต้องมีการ
ใช่ครับ
test ของตัวค่าสายตานะคะ ตอนนั้นค่าสายตาเท่าไหร่ครับ
สองสองร้อยสองร้อยห้าสิบครับ
อืมสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบเนาะก็สอบแล้วตอนนี้ค่าสายตา
ศูนย์แล้วครับ
ศูนย์เป๊ะเลยเนาะอ่านตัวเลขได้สอบผ่านไหมครับ
สอบผ่านเรียบร้อยครับ
โอเคครับ ตอนทำเจ็บไหมครับจำได้ไหม
ไม่เจ็บเลยครับ
เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นยังไงมาเล่าเล่าเหตุการณ์
ก็มันก็ตื่นตื่นเต้นเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบว่าไม่เคยทำผ่าตัดอะไรเลยครับตั้งแต่เกิดมาแล้วแล้วนี่เป็นดวงตาด้วยผมก็แบบก็รู้สึกเกร็งๆแต่ทีนี้แบบแฟนบอกว่ามันไม่เจ็บก็เลยลองมาทำแล้วเขาบอกว่าที่นี่ทำดีมากผมก็เลยเลือกตัดสินใจทำที่นี่
ครับผม
แล้วพอตอนตอนทำทำปุ๊บมันก็ไม่เจ็บจริงๆมันก็แบบ มันก็ดูแบบง่ายดีสะดวกแป๊บเดียวเอง
เร็วด้วยเนาะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บเนาะผ่านไปเร็วมากแล้วหลังทำเป็นไงบ้างครับ
ครับเร็วมากครับ ไม่รู้สึก หลังทำก็ใช้ชีวิตปกติเลยครับตอนช่วงแรกๆก็คือหยอดตาตามที่หมอแนะนำให้ทำความสะอาดอะไรเงี้ยผมก็ทำปกติพอหลังจากนั้นมาก็ ไม่มีอะไรเลยก็แค่หยอดหยอดตาเป็นบางครั้ง
ตาแห้งก็น้อยมากใช่ไหมครับ
ครับ
อืมแล้วแล้วแล้วอ่าตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับตื่นมาใสเลยเลยครับ
ก็ ครับใช้ชีวิตง่ายขึ้นครับแต่ก่อนคือตอนทำงานอะไรอย่างนี้ก็ต้องใส่แว่นขับรถตอนกลางคืนเงี้ยถ้าลืมแว่นก็มีปัญหาขับได้เดี๋ยวนี้คือทำอะไรสะดวก สายตาปกติ
ตอนกลางคืนก็ขับรถได้ปกติเลยนะครับโอเคครับก็ยังไงก็แนะนำบอกต่อเพื่อนๆที่อยากจะเป็นตำรวจเหมือนเราไหมครับ
ปกติครับ ครับ ครับก็ถ้าใครสนใจครับจะสอบไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรืออยากจะสอบอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องที่ต้อง test สายตาอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้เพื่อนๆมาทำที่นี่นะครับที่นี่คุณหมอใจดีแล้วก็ ทำไม่เจ็บเลยการดูแล take care ดีมากเลยครับขนาดผมอยู่ในศูนย์ฝึกอย่างนี้ยังโรงพยาบาลยังโทรตามให้มาตรวจยังมีการติดต่อให้ ให้มาตรวจสอบให้มาดูเช็คสายตาอย่างเงี้ยครับเพราะว่า อย่างบางเคสเพื่อนๆที่ทำที่อื่นเขาก็ไม่ได้ติดตามขนาดนี้ครับที่นี่ดีมากมากครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องเบลและ
ครับ ครับขอบคุณครับ
และคำแนะนำดีๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ